โอ้โหกำลังเดือดร้อนกันแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับคนเขมรที่อาศัยอยู่ในเมืองเสียมเรียบเพราะล่าสุดได้มีการโพสต์บรรยากาศยามค่ำคืนที่ปกติจะมีแต่นักท่องเที่ยวเดินกันให้พลึบเลยนะครับแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเดินกันล่อยหลอมากๆแล้วก็มีหลายๆร้านที่เริ่มปิดตัวกันไปบ้างแล้ว ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่มันกำลังเป็นประเด็นดราม่าของคนเขมรอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ โดยเมื่อสักประมาณ5วันที่ผ่านมามันมีคนเขมรคนหนึ่งได้โพสต์ภาพบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ในเมืองเสียมเรียบ ที่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิดหน้าชูตาของคนเขมรเขาเลยนะปกติเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการแล้วก็เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจในยามค่ำคืนค่อนข้างจะเยอะแต่ณปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคือนักท่องเที่ยวบางตามากๆเรียกได้ว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยหายไปมากกว่า 70-80% เลยนะครับ และนั่นก็ทำให้มีหลายๆร้านที่ทนรับกับค่าใช้จ่ายไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นค่าเช่า ค่าลงค่าร้านค่าจ้างพนักงานอะไรแบบนี้เนี่ยซึ่งถ้าหากร้านไหนที่รับไม่ไหวก็จะต้องปิดตัวไปแน่นอนมันก็สะท้อนไปถึงการบริหารงานโดยรวมของรัฐบาลกัมพูชาว่าบริหารงานกันยังไงทำไมทำให้นักท่องเที่ยวหายไปกันจนหมด เพราะก่อนหน้านี้มันก็เริ่มมีข่าวว่านักท่องเที่ยวทยอยหายไปจากกัมพูชาไปบ้างแล้วนะครับหลังจากที่นักท่องเที่ยวเคยหลั่งไหลเข้ามามากหน่อยในช่วงเทศกาลสาดน้ำครั้งที่ผ่านมา ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคนเขมรเขาก็มีการออกมาเปิดเผยสถิติคนออกมาเที่ยวเล่นน้ำกันนะครับซึ่งสถิติมันก็ค่อนข้างแปลกนะทั้งประเทศเนี่ยมีประชากรอยู่เพียงแค่17ล้านคนแต่รัฐบาลฮุนมาเน็ตดันอ้างว่ามีคนออกมาเที่ยวเล่นน้ำกันมากถึง21ล้านคนก็งงกับสถิติของแกเหมือนกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่จบช่วงเทศกาลสาดน้ำมันก็กลับกลายเป็นว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ยค่อยๆกลับมาเป็นเหมือนปกติด้วยความรวดเร็วนั่นคือนักท่องเที่ยวหายไปเป็นจำนวนมากจริงๆมันมีสัญญาณมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ทางประเทศลาวเนี่ยตัดสินใจยกเลิกสายการบินบินตรงเข้ามาที่กัมพูชาเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนซึ่งสาเหตุหลักๆก็คือไม่มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการเลยนะครับ ต่อไฟเนี่ยมีคนจองตั๋วเพียงแค่หลักหน่วยเท่านั้นแล้วก็มีการเปิดเผยจากคนกัมพูชาเองว่าในตอนนี้สนามบินเสียมเรียบของพวกเขาเนี่ยมันอย่างกับเมืองร้างเลยนะครับเรียกได้ว่าเงียบกริบยิ่งกว่าป่าช้าอีกนะคือไม่มีคนเนี่ยบินเข้ามาที่กัมพูชาเลยนะครับแล้วมันก็เลยสอดคล้องกับการท่องเที่ยวภายในประเทศ ที่ในตอนนี้ไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางไปที่นั่นสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวอย่างเสียมเรียบนี่โดนผลกระทบไปแบบเต็มๆก็ดูตามคลิปเอาเลยกันละกันนะครับคือยังพอมีนักท่องเที่ยวอยู่บ้างแต่ถ้าเดินกันหลอมแหลมแบบนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่วิกฤตและน่าจะเป็นห่วงมากๆแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ เพราะการแก้ปัญหาจากทางรัฐบาลในตอนนี้ก็ยังไม่มีการออกมาชี้แจงอะไรแต่อย่างใด คือเรื่องแบบนี้เนี่ยเงียบกริบแบบกริบจริงๆนะแต่พอมีเรื่องเกี่ยวกับการกู้เงินเนี่ยอันนี้ออกมาแถลงข่าวอย่างไวเลยนะครับ และหลังจากที่มีการโพสต์คลิปวิดีโอของคนเขมรเอาไว้แบบนี้มันก็มีสื่อเขมรหลายๆสื่อ ได้เอาคลิปนี้ไปวิเคราะห์ข่าวต่อว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองเสียมเรียบทำไมนักท่องเที่ยวถึงได้หายหดกันไปมากขนาดนี้ เห็นเขาบอกว่าหลักๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูงนี่แหละน่าจะเป็นปัญหาหลักแล้วก็ปัญหาใหญ่เลยนะครับ เพราะถ้าหากใช้เงินในจำนวนเดียวกันเนี่ยนักท่องเที่ยวก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศอื่นน่าจะคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าจะเป็นเวียดนามอะไรประมาณนี้คือกัมพูชาเนี่ยในตอนนี้เหมือนกับพวกเขากำลังหาตัวตนของตัวเองอยู่นะครับว่าจะทำมีท่าไหนล่ะที่จะเอาชนะประเทศอื่นๆในการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาภายในประเทศได้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นมาบ้างนะครับมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวค่อนข้างเยอะแต่พอนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแล้วเนี่ยพอมาเจอกับพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ที่ค่อนข้างจะชอบเหลือเกินในการรีดไถนักท่องเที่ยวหรือบางคนก็เจอขอทานเนี่ยเดินตามรังควานนะครับพวกเขาก็เลยเข็ดขยาดแล้วก็ไม่อยากที่จะมาเที่ยวที่นี่อีกต่อไปและนักท่องเที่ยวเนี่ยพวกเขาก็จะบอกกันปากต่อปากไปว่าถ้าคิดจะไปเที่ยวก็อย่าไปเที่ยวที่กัมพูชาอะไรประมาณนี้ ทีนี้เราลองมาส่องความคิดเห็นเต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นว่าในตอนนี้เนี่ยเมืองเสียมเรียบที่เป็นเมืองท่องเที่ยวของพวกเขามีนักท่องเที่ยวล้อมแหลมมากๆพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่านักท่องเที่ยวหายไปหมดมันก็ไม่แปลกหรอกถ้าคิดจะมาเสียมเรียบคุณจะต้องตุนเงินเอาไว้ในกระเป๋าเยอะๆเพราะจะมีเจ้าหน้าที่ของเขมรนี่แหละที่ตามรีดไถนักท่องเที่ยวและมันก็ไม่ได้มีเฉพาะแค่เมืองเสียมเรียบด้วยที่กรุงพนมเปญก็มีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆก็ไม่ใช่แค่เสียมเรียบที่เงียบนะในตอนนี้มันก็เงียบกันทั้งประเทศคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในคนใหญ่คนโตของเขมรบอกว่าในช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่กัมพูชาเยอะแยะเต็มไปหมดไงแล้วพวกเขาไปไหนกันหมดล่ะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้โหน่ากังวลมากๆถ้าหากมันเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นพวกเขาจะใช้ชีวิตกันยังไงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นข่าวปลอมนะเขาน่าจะถ่ายคลิปหลังจากที่ฝนมันตกลงมาอย่างหนักทำให้นักท่องเที่ยวหนีเข้าไปในร้านกันหมดถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงมีนักท่องเที่ยวมากหรือน้อยก็ลงไปที่เสียมเรียบดูสิแล้วก็ไปดูด้วยตาตัวเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะเงียบก็ไม่แปลกมีตีกันทุกวันใครล่ะมันจะอยากมาเที่ยวคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขึ้นชื่อว่าสถานที่ท่องเที่ยวสิ่งแรกที่นักท่องเที่ยวพวกเขาหวังก็คือสถานที่ที่จะต้องมีแต่ความสะอาดซึ่งมันตรงข้ามมากๆกับเมืองเสียมเรียบที่นั่นสกปรกอย่าลืมนะพวกเขาต้องการมาพักผ่อนหย่อนใจพวกเขาต้องการสถานที่ที่สะอาดและสดชื่นถ้าหากไปเที่ยวแล้วได้ประสบการณ์ที่ไม่ดีใครล่ะจะอยากมาอีกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใครจะอยากไปเสียมเรียบแค่ลงสนามบินแล้วต้องนั่งรถต่อเข้ามาที่ตัวเมืองก็เจอค่าแท็กซี่มหาโหดแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าค่าเครื่องบินที่เดินทางมาที่เสียมเรียบถือว่าแพงมากๆถ้าเทียบกับประเทศไทยและก็เวียดนามซึ่งที่นั่นถือว่าถูกกว่ามาก แล้วประเทศไทยแล้วก็เวียดนามก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีๆให้เลือกมากมายคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากมาไปแล้วในตอนนี้เสียมเรียบมีแต่โจรแล้วก็ขโมยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใครมันจะมีตังไปเที่ยวได้ทุกอาทิตย์ในคลิปที่ถ่ายมามันเป็นวันที่ฝนตกดังนั้นมันจึงไม่แปลกหรอกที่จะไม่มีนักท่องเที่ยวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกคุณรู้จักคำว่า low season หรือเปล่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเขาไม่นิยมเที่ยวกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเปลี่ยนรัฐบาลสิรับรองว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยและเวียดนามพวกเขากำลังยิ้มเยาะเย้ยเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วใครมันจะไปกินเหล้าได้ทุกวันล่ะเงินมันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคอมเมนต์ของคนเขมรสรุปสั้นๆเลยนะก็ประมาณสัก 99.9% ที่คนเขมรเนี่ยเขาจะออก feel แบบเซ็งๆกันนะครับว่าขนาดเมืองเสียมเรียบเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องนักท่องเที่ยวเยอะในตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ล่อยหลอไปไหนหมดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังมองโลกในแง่ดีอยู่นะว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่คลิปที่ถ่ายมาเนี่ยมันอาจจะเป็นวันที่ฝนตกและนักท่องเที่ยวก็เข้าไปหลบฝนในร้านกันหมดนะครับคงไม่มีใครที่จะออกมาเดินตากฝนอะไรกันแบบนี้หรอก ก็นานาจิตตังนะครับสำหรับความคิดเห็นของคนเขมรเขานะ แล้วสำหรับคนไทยแล้วล่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์ให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับแต่ว่าคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนกันนิดนึงนะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าหัวงอกแล้วก็ขออนุญาตยกสองมือขึ้นมาวางไว้บนหัวคิ้วและกล่าวคำว่าสวัสดีและสวีดัสครับ